สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้มากับพ่อบ้านคือเก่าพี่น้องจ๋า มาแต่แนวแซ่บ วันนี้ได้อะไร
กุ้งดองซีอิ๊วเกาเหลาครับผม
เบ้ย ผักค่ะ <laughs> เกาหลี
ครับผม
แล้วก็กุ้ง
กุ้งแช่น้ำปลาร้าครับผม
น้ำปลา
อ๋อ อ่ะ มวนๆ ครับ มวน
ๆ นี่ถ้าข่อยละม่วนผู้เดียวไปเนาะ แล้วก็พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องจ๋า ครับผม มื้อนี้มาแบบสไตล์เกาหลี เกาหลีนะพี่น้องเด้อ เกาหลีเกาใจพี่น้องจ๋า มา สำหรับสาวโอ๋ บ่อะไรอย่าห่าง ยำ จวดจานไหมคะ
จวดจ้า
บาด จะได้ก่อน จวดกัน จวดกัน <laughs> ขาเสื้อพี่น้องจ๋า กุ้งมันขาวเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมันจะคาวนะจ๊ะ
คาวเดียวเบิดนะ ทุกคนว่าเรามันจะคาวนะจ๊ะ คาวเดียวเบิด น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องจ๋า บุ้ย อีหยังระบาดนี่แดงเถือกเลย โอ้ย อย่านั่นนั่นนั่น อย่าฝ่าลาดเบิด อย่าฝ่าลาดเบิด ขอจวดพี่น้องจ๋า จวดจ้า
โอ้โห เดือด เดือดแน่ๆ วันนี้
สุดยอด สุดยอด นี่ขาดไม่ได้ เรามาแบบสไตล์เกาหลี แล้วก็ต้องมีสาหร่ายพี่น้องจ๋า
ส่วนเรามาแบบสไตล์เกาเหลานะครับ นี่ อะไรนะ
หัวไชเท้าดอง
หัวไชเท้าดอง
ใช่ เดี๋ยวให้พ่อบ้านขอกินก่อนพี่น้องจ๋า กุ้งดอง ใส่ลงไป กิมจิไหม กิมจิไหม
กิมจิหน่อย
กิมจิ ใส่กิมจิลงไปหน่อยนึง บื้อ
ตักด้วยน้ำจิ้มซี
น้ำจิ้มซีฟู้ดฮาดบาดนี้ ปากกว้างๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม โอ้ย พ่อบ้านข่อยนี่ก็ชุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า มาที่ข่อยได้บาดนี่ สาหร่ายพี่น้องจ๋า กุ้งวางลงไป กุ้งวางลงไป หัวไชเท้ายังไม่เอา เอานี่ก่อน น้ำจิ้มหาด ปาติโท โพดโพบักหมอบักแตงพี่น้องจ๋า มาพี่น้องมา ให้ก็สิว่าให้
ให้นายโซโล่ โอ้โห แซ่บ
อื้อหือ สุดยอด
เราต้องม้างผักออกก่อนนะ
เอาเลย เอาเลย อื้อหือ อุ๊ย แซ่บพี่น้องจ๋า
เตรียมดีๆ ก่อน แซ่บแซ่บ
แซ่บแฮง อื้อหือ เอาบางครับติดใจ
โอ้
อันนี้ดองเองพี่น้อง
จะหยิบแล้วนะ
นี่ของป๋ามี
ไม่หยิบก็ได้อะ
เจ๊เก็บ
เมื่อกี้เป็นกุ้งดอง
ใช่
อันนี้ก็เป็นกุ้ง
สด กุ้งสด แซ่บพี่น้องจ้า มันแบบเกาหลีเกาใจ ฮันยอง
ยองมาเลย มา ยอง
อื้อหือ หมด หมด อื้อหือ อื้อหือ เหี่ยปากเหี่ยคอ เหี่ยคางไปอ่ะ เป็นไง แซ่บ วะ กันลงแต่ใส่ มาลองเบิ่ง
อื้อหือ
แบบใส่หัวไชเท้าดองพี่น้องจ๋า กินคู่กับสาหร่ายแซ่บแซ่บจ้ะ
ตาเหลือกว่าซั่นเถาะ
เอาอะไรคะ อ๋อ
ขอน้ำหน่อย
ขอน้ำหน่อย
ตาเหลือกโพดเมื่อกี้
มาพี่น้องมา อุ้ย บอกได้เลยแซ่บมาก ดองเองทำเองพี่น้องจ๋า กุ้ง ทำง่ายๆ ง่ายมาก มา
อร่อย
คู่กันนี่แซ่บ
แซ่บ
หัวไชเท้าดอง
หัวไชเท้าดอง
เข้ากันพี่น้อง มันออกแบบหวานเนาะ หวานแล้วก็แบบนัวเข้ากันหมดอ่ะ อื้อหือ โอ้ สมพอได้ความบางของจิตใจ
โอ้ ห่อใบนั้นคำใหญ่โพด สู้บ่ได้ ตาเกือบสวด
ใส่ สิสวดส่ำใดเดี๋ยวนี้ เบิ่ง สิลองเบิ่ง ฝึกวิชามาเป็นอย่างดี แต่ละกุ้งข่อย เนี่ย จังซี่เลย กิมจิพร้อม น้ำนี่ใส่ มาบาดนี้พี่น้องจ๋า
เอา
มา
โอ้ ของแท้ เต็มเต็ม เต็มเต็ม ย่อยใส่ขาข่อยเต็มเต็ม
เต็มปากเต็มคำแฮง แซ่บแฮง ตัดกันดีๆ เนาะ
ใช่นะ
แซ่บพี่น้อง กับแกล้มอย่างดีเลยจ้ะเนี่ย เอามา